ฟุตบอลทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ยังซ้อมเข้มต่อเนื่อง นักเตะไทย รัฐศาสตร์ กองกลางจากสวัสดิ์แคท ยันพร้อมปรับตัว หลังมีชื่อติดทีมชาติครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที ณ สนามภายในยามาโอกะฮานาสกะอาคาเดมี่ ฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงฝึกซ้อมต่อเนื่อง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง นัดพิเศษที่จะพบกับทีมชาติอินเดีย ยู ยี่สิบสาม ในช่วงฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การฝึกซ้อมครั้งนี้ เน้นไปที่การทบทวนคอนเซปต์ วางแนวทาง รวมถึงเน้นเรื่องการจบสกอร์ ก่อนการฝึกซ้อมรัฐศาสตร์บางสูงเนิน กองกลางจากสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ได้กล่าวว่า รู้สึกดีใจที่ได้มีชื่อติดเข้าแคมป์ทีมชาติไทยครั้งแรก ถ้ามีโอกาสได้ไปซีเกมส์ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด การซ้อมช่วงที่ผ่านมาก็มีความเข้มข้น ทุกคนในทีมก็พยายามช่วยเหลือกันตลอด ตนเองก็พยายามปรับตัวเข้ากับเพื่อนให้เร็วที่สุด และพยายามเรียนรู้แท็กติกของโค้ชวังให้เร็วที่สุด ผมคิดว่าก็จะพยายามเอาจุดเด่นของผม อย่างการวิ่ง box to box มาช่วยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ให้ได้มากที่สุด ก่อนมา ส่วนโค้ชระก็ให้กำลังใจ และบอกสอน รวมถึงแสดงความยินดีกับตนเอง ฝากแฟนบอลชาวไทยให้มาเชียร์พวกผม ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ที่จะพบกับอินเดียด้วยครับ ฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี มีโปรแกรมทำการแข่งขันกับทีมชาติอินเดีย ยู ยี่สิบสาม ที่ธรรมศาสตร์สเตเดียม ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที ถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sports และแอปพลิเคชัน True Vision Now แฟนบอลที่สนใจสามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์และจุดจำหน่ายไทยทิเก็ตเมเจอร์ สาขาหลัก สิบเอ็ด สาขา หรือทุกช่องทางจำหน่าย ฝากติดตามข่าวกีฬาฟุตบอลสื่อออนไลน์ The ISARANEWS กดไลค์ กดแชร์แฟนเพจ TikTok YouTube ขอบคุณครับ